แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงราย ไปเรื่อยๆ ถ้ำขุนน้ำนางนอนนะทุกคน นี่
เห็นไหม Golden Triangle ว้าว
แหมก่อนนะคะ
นี่ เข้าชม เข้าชมจริงๆนะเขาอยากจะฟรีนะตะกี้เขาขายกาแฟเห็นไหมเห็นไหมเออ
ค่ะ กาแฟ เดี๋ยวมาถ่าย
ได้ครับพี่
วิวสวยๆนะคะ
อ่าฮะขอบคุณครับ
ไม่มีส่วนลดมากเหรอคะยูทูบเบอร์
<laughs> โอเค
ขึ้นมาจากคาเฟ่สตาร์ดอยนะ ขึ้นมาข้างบนอีก แต่ทางก็โหดพอสมควรนะ เป็นทางลูกรัง นี่ไงจุดสูงสุดแล้วจุดชมวิวของดอยสะโง้แล้วนี่
เจ็ดร้อยเก้าเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
Yeah.
จากนี้ไปเดี๋ยวเราจะออกจากนี้ละเดี๋ยวจะไปที่เชียงของต่อไปโอ้คุณอ้อไปคุณอ้อฮะไป
นี่เราก็แวะกินส้มตำนะ หน้าพระธาตุอะไรเนี่ย
ไม่ใช่วัดป่าแดงเขาบอกนี้อันนี้พระธาตุ
พระธาตุจอมกิติ
อันนี้พระธาตุจอมกิติป่ะฮะจอมกิติไปอีกป่ะตรงนี้คืออะไร
ถ้าจอมกิติเข้าไปตรงนี้
ก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมอ่า
สวยไหม
สวยค่ะ
เห็นป่ะ
คนวิวสวยเลย
เหรอ
มองเห็นข้างล่างฝั่งนู้นเลย
ว้าวเนี่ยไม่เข้าต้องเข้าละ
เขา แสดงว่าขึ้นไปอีกสูงอะดิคะ
ไม่ชันนะขึ้นไปนิดเดียวค่ะ
เหรอ
อ่าโอเค
เนี่ยเนี่ยที่พักเขาไงโคซี่ เดี๋ยวกินส้มตำกันก่อนเลย
โอ้โห
คือวันนี้อยู่คนเดียวผู้ช่วยไม่อยู่
อันนี้เอาย่างได้ไหมเนี่ย
<laughs> อร่อยเลยดิ
<laughs> การันตีความอร่อยนะคะ ดูจากสภาพหลังจากทานเสร็จแล้วเนาะเหมียวไปแล้วนะเหมียวเหมียว <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
A few moments later.
ทางเข้าพระธาตุจอมกิตินะทุกคน นี่ไง
แห้งแล้วตรงนั้น
อ่ะเดี๋ยวเราเอารถขึ้นไปเลย
เห็นไหมบรรยากาศโอ้โหต้นไม้นาคห้าเสียนเห็นไหมขึ้นไปนู่นถึงแล้วด้านบนพระธาตุจอมกิติอ่าตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุจอมกิตินะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพระธาตุที่ชาวล้านนาเขาเคารพสักการะกันเนาะนี่ครับพระธาตุจอมกิติ เห็นไหมสุภาพสตรียังห้ามเข้าอยู่ในเนื้อองค์พระธาตุจริงๆอะเห็นไหม นี่ก็เป็นทางเชื่อมที่เดินลงไปข้างล่างได้ตะกี้ที่เราก็ขับรถกันมาเห็นไหมเนี่ย ดูดูนี่ดู เอฟ ซี ที่พระธาตุจอมกิตินี่ตามลงมาเลยนะมาขอช่องเนี้ยอ่าตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของวัดนะคุณอ้อขึ้นมาในส่วนด้านบน อันนี้น่าก็จะเป็นองค์พระธาตุเก่าไงนะเนี่ยนะที่นี่สุภาพสตรีก็เข้าไปที่เนื้อของตัวที่เป็นองค์พระธาตุไม่ได้เหมือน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 เดิมนะจริงๆเป็นความเชื่อของทางคนล้านนาเขาก็มีหลายๆส่วน อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์เอ้าโบสถ์สวยงามครับ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นสไตล์ล้านนาปะเนี่ย
Off your shoe.
โอ้หันหน้าไปทางแม่น้ำโขงเนาะ เห็นไหม
อืม
โอ้ไม่มีไอ้นี่ด้วย
นู่นคือวิวเมืองข้างล่างเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้คุณตีไปรูปของดูดิดังปะ เขาต้องทำมือให้ติดกันไม่ใช่เหรอเออ โอ้ยไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว วัดของภาคเหนือเขาจะสวยอยู่แล้ว
นี่เป็นใช่ครับ
ยิ่งเชียงรายนี้วัดสวยมากทุกวัดโบสถ์นี่
เห็นไหมเขา
แน่นอน
ทาสีทองหมดเลยนะ
เนี่ยค่ะ
งานหน้าบันหน้า นี่ครับ
สวยงาม
เข้าไปดูองค์พระ
นี่ค่ะ
ที่อยู่เป็นพระประธานอยู่ในโบสถ์
อ่ะเธอ
ซุ้มเสริมเขานี่ทาสีทองทั้งหมดเลยสวยงาม โอ้อย่าบอกว่าพระพุทธรูปที่เป็นที่เป็นเนื้อดินเผานะ อู้ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอชมก่อน โอ้โห น่าจะเป็นพระรูปดินเนื้อดินเผานะเนี่ย ไม่รู้เป็นการแต่งผิวหรือเนื้อดินเผาจริงนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องหาคนที่รู้บอกให้เรา เห็นไหมนี่พระประธานในโบสถ์ ว้าว เป็นศิลปะ ทางล้านนาที่สวยนะ
เรามาถึงพระธาตุผาเงาแล้วนะทุกคน
ใช่แล้วครับพระธาตุผาเงาแล้วนะครับ
ไป ตอนนี้เรามาถึงพระธาตุผาเงาแล้วนะ
เราตารางวันละหนึ่งบาทนะ
โอ้โหนี่คุณอ้อดูนี่ดูโบสถ์ไม่รู้จะหันไปทางไหนก่อนเลย
ยัง วัดพระธาตุเรายัง
โบสถ์สวยมาก
อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องท่านสามารถสแกนทำบุญสแกนได้
โอ้โห นี่นี่นี่ไปเดินสกายวอล์กได้นะ
สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาท
จุดจำหน่ายตั๋วขึ้นสกายวอล์ก
สแกนไม่ได้
เข้าไปดูฝั่งซ้ายมือก่อน
นะนอกนั้นสแกนได้ทุกอย่างสแกนได้
ว้าว
ต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ
รักษาเงิน ไว้บางคนนั้นมีเงินปาก
นี่ เห็นไหมนี่คือ
ธนาคารเยอะแยะมากมาย
อืม
แต่ไม่
ตังเต็มปากเลย
นำติดตัวมาด้วยเนื่องจาก
นี่
โอ้แต่สวยมาก
ว่า
โอ้โหนี่เป็นศิลปะล้านนา
กระเป๋าเงินพี่น้องกัน
โอ้
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะที่สร้างอธิษฐานขึ้น
โหนี่เป็นไม้สักทั้งหลังนะครับอันนี้
เพื่อที่จะให้พี่น้องได้กราบนมัสการ
โอ้โหสวยงามมาก นี่เขาเรียกต้องเรียกว่าวิหารนะเห็นไหมพ่อขุนเมงลายนี่ เห็นไหมนี่วิหารของพ่อขุนเมงลาย โอ้โหเจ้าของนคร เชียงรายนะครับในอดีต โอ้โหเป็นอาคารไม้สักที่สวยงามมากครับอันนี้ โอ้ ไปเดี๋ยวจะไปดูโบสถ์ ฝั่งด้านนู้นนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปที่พระธาตุผาเงาอยู่ด้านนู้น
ความกุศลสามารถจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้คน
ไป โอ้จริงๆตัวตัวของ ของพระธาตุเองเนี่ยอยู่ข้างบนผาอีกทีนึงนะเป็นหินนะครับสร้างอยู่ ข้างบน ด้านหน้าก็เป็นบันไดแล้วก็มีพระประดิษฐานอยู่ นะครับ
พระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์ดังนั้นแล้วทุกพระผาเรา
แล้วก็จะเข้าไปข้างในนะครับในโบสถ์
ละกันเลยขึ้นไปพระอุโบสถของวัดพระธาตุผาเงาได้จำลองมาจากวัดเชียงทองประเทศลาวหลวงพระบางนะครับ
โอ้ นี่เป็นไม้อะฮะไม่แน่ใจนะโหแกะสลัก
เราไม่ต้องเดินทางไปถึง หลวงพระบางก็เราก็สามารถที่จะขึ้นไปกราบสักการะ
ภาคนุนต่ำเนาะ โอ
พระเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะที่ประดิษฐานอยู่
้ รอบๆผนังพระอุโบสถ
ในพระอุโบสถ ซึ่งพระอุโบสถทางพระเดชพระคุณและราชคุณพุทธิยาในพระอุโบสถ
อันนี้คือ หลวงพ่อผาเงานะที่เขาขุดเจอ
สำหรับ ทุกท่านทุกคนแล้วนะครับที่ไม่ก้าวยากองค์หลวงพ่อผาเงา
เดี๋ยวไปดูข้างบนตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนะฮะขึ้นไปกี่เมตรครับ
ใน ทาง
ไม่รู้อ่ะ เท่าไหร่อ่ะแม่แม่กี้แม่ยายชีบอกว่าสามร้อยเมตร
วัดพระธาตุผาเงา
โอเค
ถึงจะถึงพระ
นี่
จะดำเนิน
ธาตุอีกองค์หนึ่ง
โอ้โห
การ
เดี๋ยวเดินขึ้นไปครับนี่พญานาคห้าเศียรนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับดูทางเดินนี่คุณอ้อเดินไปก็บ่นไป
บูรณะองค์พระธาตุ
ขึ้นไปนะครับโน่น ไม่อย่าวิ่งเดี๋ยวตายคุณอ้อ ดูคนนำทางคุณอ้อเนี่ย โอ้โหโอ้โหขึ้นมาอย่างหล่อเลยครับ
เอารอมันไม่รอเราเลย
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงหางพญานาคแล้วโดยคุณอ้อยืนอยู่นั่น เห็นไหมครับประมาณสักสามร้อยเมตรก็มาเจอพระธาตุอีกอันหนึ่งแต่ก็โอ้โหพังไปเยอะแล้ว
คุณอ้อใจจะขาด ธาตุชื่ออะไรไม่รู้ตรงนี้จันจันไม่รู้
อ่าก็พังไปเยอะแล้วเหมือนกันแล้วก็จะไปเจอโบสถ์เลยนะคุณอ้อ
โบสถ์ไม้สักทองค่ะ
โอเค
ข้างบนนี้มีสกายวอล์กด้วยนะทุกคน
อ่าฮะ
ค่ารถไปกลับสามสิบบาท แต่เราไม่ขึ้นสกายวอล์ก
ไปกลับสามสิบบาท
เราเดินขึ้นมาเพราะว่าเราจะมาตรง
อ่าฮะ
แค่โบสถ์ไม้สักทอง
อ่าฮะได้นี่เห็นไหมพระอุปคุตอยู่นู่น
น่ะ โน่นทางขึ้นไปสกายวอล์กอยู่นู่น
อ่าฮะ
เออ
ยังถึงไปอีกนะนั่นไปพระบรมธาตุอะไรนะ
พุทธนิมิต
พุทธนิมิตโอเคเดี๋ยวขึ้นมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับโอ้ตรงนี้ก็สวยนะครับ
เจดีย์ เราจะไปแล้วเจอโบสถ์ไม้สักหน่อย
อ่าเดี๋ยวขอไปดูโบสถ์ไม้สักหน่อยดูโอ้โหที่นี่เขาปั้นพญานาคได้สวยมากนะ
ใช่
โอ้โหสวยจริงๆ ถ้ามาเที่ยวเชียงราย แล้วมาถึงเชียงแสนเนี่ยหนึ่งในที่ท่องเที่ยว ก็น่าจะเป็นที่นี่แหละครับ พระธาตุผาเงา เลาะโขงมาเรื่อยๆครับ ออกจากหน้าด่านมานะฮะ โอ้เขาอยู่ในซุ้มที่สวยงามมาก โอ้ว้าว ที่นี่นี่ผนังอุโบสถนี่เขาแกะสลัก เต็มไปหมดเลยนะ เรื่องนิทานชาดกเนาะ โอ้ สวยงามครับ สวยงาม สวยงามจริงๆ ยันฝ้าเพดาน เขาก็กรุด้วยไม้สักเลยนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ตรงหอเลยนะคุณอ้อ หอระฆังนะครับ ตรงพระธาตุผาเงานะครับ
นู่นนู่นนู่นสกายวอล์กเห็นไหมนู่น
โอ้นู่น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 ไปอีกไกลนะครับ
โอ้ไปอีกไกล
ในกล้องไม่รู้มองเห็นไหมนู่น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 ขึ้นไปยอดนู่นนะครับ
สามสิบบาท แล้วก็มองเห็นนู่นเลยริมแม่น้ำโขง
นี่ที่เราเห็นข้างหน้านี่คือฝั่งลาว สปปลาว โดยที่แม่น้ำโขงไม่ไงกั้นอยู่ โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราจะลงละ
A few moments later.
อ่า ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ หอพระไตรเฉลิมพระเกียรตินะครับ อยู่กลางน้ำเลย
เราถึงทางเข้าของอำเภอเชียงของแล้วนะทุกคนดูดิ
โอ้โห เหนือสุดของประเทศไทยครับ
สุด ยอด
สวยงามจริง ดูในทางล่างอย่าทางล่าง
A few moments later.
ขึ้นมาถึงจุดชมวิวห้วยทรายมานแล้วนะครับ ริมโขงเชียงของเชียงราย อ่ะ ดูบรรยากาศ คุณอ้อมีอะไรบอกไหมเนี่ย
บอกอย่างเดียวว่าสวยและเย็น
อ่าฮะ
เชียงของเขามีของใครบอกไม่มีอะไร
อ่าโอเค
A few moments later.
เราขึ้นมาบนวัดเทพนิมิตรนะทุกคนทางขึ้นมาก็โหดพอสมควรโอ้
โหดร้าย
เราก็มาถึงเมืองเชียงของแล้วนะทุกคน นี่นี่ Sleeping Well โอเค นี่เลยนะ ข้างหน้ามีตู้ซักผ้า นี่เลย เป็นประมาณนี้เลยทุกคน แต่ห้องข้างในเขาโอเคนะ นี่ข้างในสะอาดสะอ้านดีมากเลยค่ะ นี่ ว้าวว้าวเลย แล้วคืนนึงสี่ร้อยกว่าบาท เขามีขนาดห้องให้เลือกนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ของกินอยู่ตรงนี้เพียบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ลูกค้าสามารถซื้อมาทานที่โรงแรมได้นะคะชั้นสามจะมีห้องนั่งเล่นแล้วก็เอ่อเราสามารถมีช้อนมีจานอะไรให้
โอเค อ่า โอเค โอเคค่ะ นี่นะ ข้างในที่เราพัก นี่ แล้วก็มีระเบียงตรงนี้ จะเป็นประมาณแบบว่า เอ่อ คล้ายๆเกสต์เฮาส์นะ ชั้นสองที่เราพักเนี่ยจะมีสี่ห้อง แล้วก็เป็นห้องน้ำรวม นี่นี่นี่เฮ้ย ห้องน่ารักมากเลยนี่ นี่ สี่ร้อยกว่าบาท ชื่อ Sleeping Well เชียงของนะทุกคน ไงคุณตี อาบน้ำกินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเที่ยวกันในเชียงของเลยนะ ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปไหนต่อค่อยว่ากัน Good night ค่ะ Morning นะ Morning เช้าวันที่ สิบเจ็ด เนาะวันนี้ สิบเจ็ด ธันวาคม สองศูนย์สองสาม เราออกจากโรงแรมมาแล้วก็นี่เลย มาตรงท่าเรือบัก
อือฮึ
น่าจะมีปลาบึกนั่นเลย
นี่คือ
ตอนนี้ลาว
ลาวแขวงอะไรคุณคุณอ้อ
นี่ แขวงบ่อแก้ว
บ่อแก้ว ตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาขึ้นเรือกันนะ ที่ท่าเรือบักนะ
ท่าเรือบัก
บักนะ โอเค ตรงนี้เป็น immigration ของไทย จะต้องสแตมป์ออกก่อน แล้วค่อยสแตมป์ไปทางนู้น ฝั่งนู้นเจริญมากเลยนู้นฝั่งลาว
โอเคค่ะ นี่นะ ตรงนี้วัดหัวเวียงนะคะ ในปฏิทินท่องเที่ยวของที่เชียงของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อยู่ริมแม่น้ำโขง
อยู่ริมถนนคนเดินเนี่ยนะใกล้ๆกัน
อืม ใช่
แต่ข้างในเราไม่เข้าละ เราเจอวัดเยอะละ
เบื่อวัด <laughs> ประมาณนี้เลย
โอเค ไป
วันนี้เรามาถึงจุดพักรถแล้วนะ ที่เข้าเวียงแก่นมาแล้วค่ะ ห้วยเอียนประตูสู่เวียงแก่นตรงนี้นะทุกคนนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึง แล้วเราก็จะไปกันต่อ
ขยายเลยครับพี่
ระหว่างทางนะคะ
อ่ามาเดี๋ยวผม เดี๋ยวนะโทษนะครับพี่
เราก็เจอกันกัลยาณมิตรด้วยกัน พี่เขามาจากระยองใช่ไหมคะ
นี่มาจากตราดครับ
ตราดตราด
ตราด
ไกลไกลกว่าระยอง
ระยองครับ
อ๋อเอาละค่ะพี่ติดตามช่องด้วยนะคะ
อีก อ่า Gu will Go ครับเห็นนะนี่
อีกสิบสี่โลถึงดอยผาตั้ง
ให้ดูนี่
นี่วิวที่เรามานะ
ดูข้างหลังได้เลย
มันถึงเมื่อกี้มันเลยจุดพักรถมาหน่อยเดียว
ใช่
โอเค แล้วก็ป้ายเนี่ยกมห้าสอง
โอเค
ทางหลวงหนึ่งหนึ่งห้าห้า ใช่สตรอเบอรี่นะน่าจะใช่
อ่ะคุณอ้อลง
เนี่ยรถเขาดีจริง
ของเขาดีจริงคันนี้ Night Rental
ๆไนท์เอ่อ Night Rental นี่นะ คะ
Night Rental ว้า
โอ้ย
ว
โอ้โห
มาผมถ่ายให้คุณอ้อ
โอ้โห
นี่ดูคุณอ้อดูสภาพคุณอ้อไหนดูดิ โอ้โหหน้าตา
มีกระบะปูนด้วยเหรอ
ไม่โอเคเลย ว้าวนู่น
ร้อนนะตอนนี้
ร้อนมากโอ้โหดูบ้านคน ไปเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวพักรถไปในตัวด้วยโอเค
ไป ไปต่อแล้วทุกคน ดอยผาตั้ง
A few moments later.
เราก็มาแวะกันที่ร้านบ้านดินนะ จะกินขาหมูมันโถนี่ เมนูอาหารนี่
มาแล้วภาษาจริงนะ
ดูเลยวิววิววิว นี่หน้าตาขาหมูนะทุกคนไซส์เล็กนะอันเนี้ย
มีไซเล็กแล้วนะ
แล้วก็มันโถ
ยืนยัน ใช่
น้องเขาบอกว่าต้องสั่งมากินกับขาหมูนี่ แล้วเดี๋ยวรอเห็ดหอมอีกอย่างหนึ่ง
นี่อยู่กรุงเทพไม่กินน้ำมัน
โอ้แต่ดูชานี่
เออแต่ชาอร่อย
ใช่ นะ
เราต้องชิมก่อนเริ่มต้น
อืม อือหือ
เอาที่ขาหมูเปล่าๆก่อน
อ่ะ ยังไงคะ
อืม
นี่ต้องจิ้มมันนี้ป่ะ
ไม่ต้องเอาเอาไอ้นี่เลย
อ่ะอ่ะโอเค
อืมอร่อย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  หอมมาก
อ่ะ ขาหมูก็อร่อยนะเห็ดหอมก็เลิศ
หอมน้ำ อืม
โอเคคุณตีบอกเลิศอ่ะกินก่อนค่ะ
อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงอร่อยจริงอร่อยจริง
ดอยผาตั้งแล้วทุกคนนี่ เรามาถึงแล้วดอยผาตั้ง
นี่ครับเจอพี่ๆที่ข้างบนนี้เป็นเจ้าบ้านที่ดีเลยนะเห็นไหม
ก็กำลังตอนนี้กำลังจะดูว่าจะไป ไอบูโรโชอ่ะ
พี่ชื่อพี่ชื่ออะไรครับพี่ครับ
บอกว่าต้องไปลุย
อ่าพี่เชษนะครับนี่เขาแนะนำเรื่องของที่หลับที่นอนแล้วก็อาหารการกินอันนี้ลานจอดรถแล้วก็ที่กางเต็นท์อยู่แถวๆนี้
เดี๋ยวของคุณได้นี่ยังได้
ตอนนี้เดินไปไหนครับ
ผาบ่อง
ตอนนี้ไปผาบ่องเหรอประตูแห่งขุนเขาตรงนี้เขามีจุดจุดบริการม้านะขี่ม้าเห็นไหม
อืม
มาข้างบนดอยครับก็จะเห็นประวัติเยอะแยะเลย นะครับ มีภาพถ่ายประวัติแล้วก็มีที่นั่งพัก
อืม
อ่ะไปดู ภาพบรรยากาศบนดอยผาตั้ง ว้าว นี่จุดชมวิว
ตอนนี้ยังไม่มีหมอก
ว้าว สวยงาม โว้ว
อือหือ
สวยงาม
A few moments later.
อ่าคุณอ้อเดินขึ้นมาจุดชมวิวพระพุทธรูป โอเคครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกันข้างบน อ๋อเขาก็มี พระพุทธรูปนั่งปางสมาธิเนาะอยู่บนนี้จะเห็นวิวที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง ว้าว ริมน้ำโขง โอเคสวยงามประมาณนี้เหมือนฝนจะตกนะวันนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปที่อื่นด้วย ไป ไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้าต่อ เนินหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามเนี่ยแหละเอาไปเดี๋ยวเจอกันนู้น นี่ขึ้นมาอีกดอยนึงนะยอดดอยเลย โอ้นู่นคือ ลาวนู่นคือน้ำโขง โว้ นู่นดอยผาตั้งอยู่บนอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปกัน เชียงรายของเขาดีจริงๆอ่ะ ตรงนี้คือวิวแม่น้ำโขง ว้าว โอ้โห วู้ฮู้ สวยงามครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกัน ผาตั้ง เขาเรียกว่าช่องผาขาดโอ้สวยจริงครับไป ว้าวสวยงามครับช่องผาขาด
ลมเย็นด้วย
โอเค
โหถ้าไม่มีที่กั้นนี่นะ
งามไส้ละ อ่ะ ธรรมชาติประเทศไทยนี่ต้องบอกว่า ไม่ลองใครเลยนะสวยจริงๆเดี๋ยวให้ไปยืนดูตรงจุดตำแหน่งที่เสียวที่สุดของเขา
อ่ะเธอยืน
เห็นถนนข้างล่างไหมฮะนะ นั่นถนนที่มา ว้าว
นี่นะนู่นน่ะตรงที่จอดรถของเรา แล้วนู่นภูเขาอีกลูกนั่นคือทางที่เราเดินขึ้นมานะ นี่ เนินหนึ่งศูนย์สองแล้ว มีที่ตีกระดิ่งไหนคุณตีไปตีกระดิ่งดิ ตีละครั้งหน่อยเด้ โอ้โห นี่ทุกคน นี่ขนาดเป็นช่วงเย็นนะบ่ายสามนะ นี่ โอ้โห แต่อากาศนี่นะทุกคน
นี่อยู่บนยอดเนินแล้วนะนี่มันยอดเลยจะบอกให้
เหมือนเปิดตู้เย็นเลย
นี่สูงสุดของที่นี้แล้ว
นี่ ผาตั้งนี่ แม่น้ำโขง เช้าเช้านี่จะเป็นทะเลหมอกนะ
ใช่เพราะน้ำจากลำน้ำโขงนั่นแหละที่ทำให้
ใช่ ดูดิ แต่ละเขาอะคนก็ขึ้นไปหมดเลยอะ นู่นน่าจะเป็นภูชีฟ้ามั้ง ปะ
ไม่รู้สินะ
ไปต่อนู่นนะมี ระฆังตรงนั้นอีกนี่ ดูดิ ทุกคน สุด Amazing เลยอะ Amazing เลยตรงเนี้ย มันชื่นใจมากเลยนี่
ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะของผาตั้ง เห็น เห็นไหมเห็นแม่น้ำโขงไกลๆไหมเห็นไหมว้าว
เขาเดินกัน
ดูดินู่นมีถนนขึ้นไปยันข้างบนนู้นนะ โอ้โหไม่รู้ผาอะไร ว้าว ตอนนี้เราลงแล้วนะครับ จะเราจะลงไปจากผาตั้งแล้วคุณอ้อวันตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
บ่ายสามสิบห้าค่ะ
โอเคเราขึ้นมาตอนกี่โมงไม่รู้ล่ะแต่เรารู้ว่าจะลงบ่ายสามสิบห้า
ไป โหแบบ แพนไปอีกรอบนึงสวยงามมากเราจะไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไป โอเค ไปครับคุณอ้อครับเดินโกโก้ ระหว่างทางลงคุณอ้อก็มาที่
วิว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 นี่ป้าย
ป้ายที่นี่ดอยผาตั้ง
เรามาพิชิตแล้ว
โอเค ไป นี่เราจะไปที่เลยนะ
ผาอะไรไม่รู้
ผาบ่อง นี่ไงก็
ผาป่องหรือผา
ผาบ่องผาป่องเนี่ยถึงแล้วเนี่ยแล้วก็ทำให้เราลงมาถ่ายรูปสวยๆตรงนี้ ว้าว โอ้มันเป็นชะง่อนผาลงไปอ่ะนะเป็นชะง่อนหินที่เขาทำเอาไว้ให้เราดู โอเค เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปที่ลานจอดรถแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
เราจะไปภูชี้ฟ้ากันต่อนะเดี๋ยวระหว่างทางถ้ามีอะไรให้แวะก็ แวะ
จากตำแหน่งนั้นยี่สิบห้าโลนะ
ใช่ ลงมาจากผาตั้งเนี่ยยี่สิบห้าโลตรงทางเลี้ยวที่จะมาซ้ายมือ
แยก ใช่ ภูชี้ดาวเก้าเก้าวิว
ไม่รู้เท่าไหร่
ออนเท่าไหร่พี่เต็นเท่าไหร่ เก้าร้อยเลยเหรอ โอ
โอ้
้ อ๋อเต็นห้าร้อยมีอาหารเช้าไหมพี่
ไม่มี
อ๋อบวกร้อย
เต็นท์กันนะตรงภูชี้ดาว นี่นะคะ ว้าว นี่ภายใน แล้วก็นู่นเลยค่ะวิว นี่คืออีกเจ็ดโลใช่ไหมจะถึง
ภูชี้ฟ้า
ภูชี้ฟ้าเนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ห้องน้ำเออเราอาบในนี้ได้เลย
มีผ้าเช็ดตัว
โอเค อ่าฮะอ่าฮะค่ะ แล้วก็รถนี่ยังไงคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องขึ้นไป
อ่าถ้าพี่จะขึ้นภูไหนแล้วก็จะติดต่อรถที่ขึ้นภูนั้นมารับ
บน อือฮึอือฮึ เป็นเขาเป็นแชร์กันนะกี่ตีห้าหรือยังไงคะ
ก็แล้วแต่สะดวกขึ้นว่าขึ้นกี่โมงค่ะ แต่รถตั้งเออออกตั้งแต่ตีห้าตีห้าครึ่ง
เหรอแล้วแล้วเขาก็รอเราใช่ไหมเขามีกี่คันเขาสลับกันหรือว่า
ค่ะแต่ สิบกว่าคัน
สิบกว่าคันเนอะเออเออ
ค่ะไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้รถ
โอเค ถ้าอย่างนั้นมีแน่นอน ก็คือมอเตอร์ไซค์เราขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว
ขึ้นไม่ได้ค่ะ
อืม จริงๆจริงๆมันสามโลมันไม่ไกลนะ
ไม่ไกลค่ะ แต่ว่าเออเขาก็หารายได้ให้ส่วนของเขาเนาะ
อ๋อ หมายความว่าจริงๆอะมันขึ้นได้
ค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้พี่ขึ้นพี่จะรู้ทางคือต้องให้รถโฟวินขึ้นค่ะทัน
อ๋อเป็นต้องเป็น four wheel อืมอืมโอเค
ค่ะ
พี่ชื่ออะไรไหนพี่แนะนำดิ
นี่ แล้วเราก็มาเจอยูทูบเบอร์ตัวจริง
ครับ
นี่
นี่โห ไม่ธรรมดา
ก็ นิดหนึ่งครับ
นี่
นะช่องช่องอะไรคะ
<laughs>
ชื่อ
ช่อง
ช่อง Movie เก้าเก้า ครับ
มูฟี่เก้าเก้า
Movie เก้าเก้า
ฝากติดตามด้วยนะครับ
คน ยอดวิว
เห็นไหม
สิบสองล้าน
ไม่ธรรมดานะครับคนนี้ไม่ธรรมดานี่นี่นี่ธุรกิจใหม่เขาเนี่ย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 
นี่นะคะนี่แล้วแล้วนี่ ใช่เขามีนี่ธุรกิจ นี่ได้เงินจาก YouTube มาทำล้วนๆเลยนะเนี่ย
ชื่ออะไรเนี่ย ภูชี้ดาวเก้าเก้าชื่อเขาเห็นไหมใครขึ้นมาเนี่ยภูชี้ดาวเก้า
นี่ ภูอะไรนะภู
ดาวเก้า
เก้า
นี่ตรงนี้เก้าเก้าเก้าค่ะนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เลยนี่นี่นี่
เก้าเก้าวิวนี่เก้าเก้าวิวด้วยไหมโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
นี่นะคะนี่เราก็เลยขอคำแนะนำจากเขาเลยอืมนี่
ก็ ก็คนที่ นี่ YouTube รุ่นพี่นี่แหมไม่ธรรมดา
ก็นิดหนึ่งครับ
นี่ลูกสี่นะ เห็นอย่างนี้
คือเราถ่าย
อ่าลองเข้าไปดูกันนะคะแล้วติดตาม
คลิปที่ผมทำก็คือคลิปนี้
Gu will Go ด้วยนะ อย่าลืมนะ
ครับผมเอาติดตามนะครับ <laughs> ไอ้สิบสองล้านคือคลิปนี้สอง
ขอบคุณค่ะ
เออ
นาที
โอ้โห นี่พระอาทิตย์ตกดิน โอ้โหอุณหภูมิน่าจะสิบกว่าองศาลมแรง ตีว่าหนาวเลยอ่ะเห็นไหมคืนนี้เรานอนกันที่นี่สวยงามครับโอ้โหหนาวจริงต้องยืนยันว่าหนาวจริงโอเคครับ